งานบ้านก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย งานบ้านงานสวน ฝุ่นก็หลายหลายเวลานางเปิดอัน นี่นะ ขี้ฝุ่น น้องน่ะอันดึงมาจากไอ้นี่ ใช่ไหมเบล เบลเอามาจากไอ้นี่ใช่ไหมลูก นี่แม่ถูแล้วล่ะ ไอ้ ขี้ฝุ่นก็เยอะจังเลย เบลก็เป็นไปนอนที่ลูกไปไปนอนตรงนู้นไปให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเข้าบ้าน งานบ้านงานสวน รดน้ำต้นไม้มาแล้ว ก็ต้องมาจัด ทำความสะอาดให้เขานี่ เดี๋ยวก็กินหกอีกเด้อพวกเธอสองคนพ่อลูก หกแท้ เบิ้ง แม่นั่นก่อน นะยังไม่ต้องเอามายังไม่ต้องมาเล่น ก็เล่นจน นั่นแล้ว จะเอามาเล่นในบ้านอีกแม่บอกว่ายังไม่ต้องเล่น เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวค่อยไปว่ายน้ำอีก ให้มันตัวแห้งก่อนแล้วค่อยไปว่ายอีก ไอ้ ลูกแพรน่ะลูกอย่าเอามาไว้บนโซฟา แม่จะทำความสะอาดแล้วเนี่ย ไปเร็ว เอาออกมาเร็วเอาออกไปเร็ว เร็ว เห็นไหมน่ะน้องยังไปนั่งยังไปนอนอยู่ข้างนอกเลย น้องยังไม่มากวนแม่เลย ไปเอาออกไปลูกไป ไปเร็วเอาออกไปเร็ว ไป good girl good girl come on Belle ไปไปออกไปเร็ว ไปเอาออกไปไว้ข้างนอกนะลูกนะไปออกไปไว้ข้างนอกค่ะ ค่ะคนเก่งค่ะออกไปไว้ข้างนอกไม่เอาออกไปไว้ข้างนอกนุช นุช เบล out thank you good girl just leave it there leave it there leave your toy there โอเค นั่นน่ะเห็นบ่น้องก็ยังบอกง่ายๆเด้น่ะนะบอกบอกพากันไปอยู่ข้างนอกก่อน ให้แม่กวาดบ้านก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา no not now โอเค ให้แม่ถูบ้านให้เรียบก่อนลูกเลย บ้านมันมีแต่ไอเศษหญ้าพวกเธอพากันเอาเข้ามาเนี่ย มันมีแต่เศษหญ้ารู้ไหม ให้แม่ทำให้เสร็จก่อนเนี่ย พี่น้องเลย งานของยายอิง เยอะแยะแปะไก่ แล้วก็ที่นี่ก็ เสร็จแล้วก็สิดูด ดูดพรมได้แบบเนี้ย อืม บ่ได้แล้วง่ายดอกใส่เบิ้ง บ่ได้แล้วง่ายดอกมามา อันบีมานอนนี่ บีขึ้นมานี่ เออนอนลงรอนอนลง เธอแห้งแล้วเธอโอเค เบลเธอยังไม่แห้งลูก ออกไปข้างนอกก่อนไหม หืม ออกไปข้างนอกก่อนไหม ว่ายากแท้กับลูกเศรษฐีพี่น้องเอ้ย ลูกคนมีตังค์แต่ ลูกคนมีตังค์ก็แบบนี้ละอ่ะ ยายอิงกินกาแฟจากแก้วกัน แล้วยายอิงก็สิดูด ฝุ่นต่อ งานทำความสะอาดบ่มีจบพี่น้อง บ่มีจบบ่มีสิ้น อันปลูกต้นไม้ไปได้สามสี่ต้นเมื่อเนี่ยอัน ต้นกุหลาบเหลือปลูกไปแล้วสามต้นหมดแล้วค่ะบัดนี้เนี่ย มีแต่สิไปหามาใหม่ <laughs> เดี๋ยว ทำความสะอาดบ้านอาบน้ำอาบท่าสิไปหามาอีกก่อน เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะพี่น้องว่ายายอิงไปเอาดอกอีหยังมาอีก <laughs> เอาแค่นี้ก่อนจ้ะกินกาแฟจาก จากแก้วก่อนเด้อเอา โอ้ยลูกคนมีตังค์เนาะ อืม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 เดี๋ยวแม่ไปเอาไงคันต้องกินกาแฟมันก็อยากได้บิสกิตตะล่ะ อันอยู่ไหนล่ะบิสกิตไปไปรอแม่ไปบิสกิตอยู่ไหนไปรอแม่เร็ว ไปเดี๋ยวแม่ไปเอาให้